สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมเรื่องราวข่าวสารตลาดทองกับสถานีทองคำ ในเช้าวันศุกร์ ที่ 5 กรกฎาคมนี้เป็นศุกร์แรกของเดือน ฉะนั้นคืนนี้โอกาสผันผวนสูง นะครับ เมื่อคืนเป็นวันชาติสหรัฐทำให้ตลาดหลักๆส่วนใหญ่ปิดตลาดโคเมกอะไรพวกนี้ปิดหมดข่าวมันก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แล้ววันนี้ละทองมีโอกาสปรับตัวขึ้นได้ไหม หรือเกิดการพักลง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยครับ วันนี้เดี๋ยวรู้เลยนะถ้าขึ้นก็ต้องวันนี้แหละขึ้นไม่ผ่านก็วันนี้เหมือนกัน เมื่อคืนกองทุน SPDR ไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับคงทองที่ระดับ 834.81 ตัน นี่เป็นราคาปิดนะครับ 2,356 แล้วถ้าต้องขึ้นเนี่ยมันจะดูยังไงน้องก๊อฟอันนี้บอกทิก นิดเดียวนะครับ ถ้าตราบใดไม่หลุดต่ำกว่า 2,350 2,352 ไม่ลงหรอกพี่ เป็นการพักเพื่อขึ้นมากกว่า เป็นมุมมองความเห็นส่วนตัวนะครับ คืนนี้มีประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญเริ่มตั้งแต่ 4:40 ก่อน 5 โมงก็จะมีการแถลงจากคุณจอห์นวิลเลียมนะครับ ซึ่งท่านนี้ก็ เป็นรองประธานเฟดเวลาพูดอะไรเนี่ยมีผลกระทบแน่นอนนะครับ มีการประกาศตัวเลขตอนทุ่มครึ่งทุ่มหนึ่งนี่หรือทุ่ม15อย่างช้าควรจะนั่งอยู่หน้าจอได้แล้วนะครับ จะมีตัวเลขประกาศตัวเลข แรกเลย Average Hourly Earning เป็นรายได้เฉลี่ยต่อชั่วโมงนะครับ ตัวเลขเดิม 0.4% คาดการณ์จะออกมาที่ 0.3% นี้คาดการณ์ส่งผลบวกต่อทองนะครับ แล้วก็มี Non-Farm Employment Change หรือการจ้างงานนอกภาคการเกษตร อันนี้ออกโดยภาครัฐนะครับ ตัวเลขเดิม 272,000 ราย คาดการณ์ว่าจะออกมาที่ 191,000 รายอย่างนี้คาดการณ์ส่งผลบวกนะครับ ถ้าออกมาตามนี้นะครับ แล้วก็ตัวเลขตอนทุ่มครึ่งตัวสุดท้ายนะครับ ตอนทุ่มครึ่งนะครับ unemployment rate ตัวนี้จะเป็นตัวเลขเกี่ยวกับอัตราการว่างงานครับ ตัวนี้โอคาดทรงตัว ตัวเลขเดิม 4% คาดการณ์ 4% ก็ไม่ได้บวกไม่ได้ลบไม่ได้บอก น่าจะตีกันทีเดียวแล้วจบเลย แต่ว่าคืนนี้เขามี เฟดมีการแถลงมีการรายงานนะครับเนี่ย Monopoly เนี่ย report เนี่ย น่าจะมีการรายงานวาระการประชุมสักอย่างหนึ่งนะครับ ตัวนี้ตอน 4 ทุ่ม แล้วก็จะมีการแถลงของ ประธานธนาคารกลางยุโรป ECB นะครับ คุณคริสตินลากาท่านก็จะออกมาพูดตอนเที่ยงคืนกว่าด้วย ส่วนใหญ่ จากที่ผมได้ติดตามรายงานของท่านนะครับส่วนใหญ่ท่านจะพูดว่าตอนนี้ทาง EU เนี่ยทางธนาคารกลางยุโรปเนี่ยมีความพร้อมด้วยเงินเฟ้อที่ลดลงก็พร้อมที่จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยท่านก็จะพูดอยู่เสมอนะครับรอบที่แล้วก็ปรับลดลงไปแล้วนะครับแต่ว่า เฟด ไม่มีไม่อีไม่อะเลยนะครับว่าจะมีการ ปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะครับ ข่าวเมื่อเช้าผมนั่งดูด้วยความที่ เมื่อวานเขาปิดนะเนาะวันที่4อุ้ยนี่กี่โมงวะเนี่ย พูดได้อยู่ 7:40 นี่จะเป็นอย่างเมื่อวานไม่ได้คุยนะข่าวเนี่ย ข่าวที่ผมเช็คเมื่อเช้าส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีผลกระทบต่อทองเลยครับ ยกตัวอย่าง การเลือกตั้งที่อังกฤษใช่ไหมครับซึ่ง ทางรายงานนะครับเขาก็คาดการณ์กันว่าของ Exit Poll นะครับ ว่าพรรคแรงงานน่าจะมีโอกาสชนะคะแนนอย่างถล่มทลายอะไรเงี้ยซึ่ง พรรคเดิมหรือรัฐบาลเก่าของอังกฤษเนี่ยก็เขาอยู่ในอำนาจมา14ปีนะยาวนานนะครับนี่ก็จะเป็นการเปลี่ยนขั้วอำนาจเลยนะครับแล้วก็จะมีเรื่องอะไรอีกนะ แล้วก็ไม่มีจะมีข่าวจากรอยเตอร์ก็เกิดเพลิงไหม้แก๊สรั่ว ที่สนามบินที่กัวลาลัมเปอร์พวกนี้มันไม่ได้มีส่วนเกี่ยวกับทองถ้าไม่มีก็ไม่ต้องหานะครับ เมื่อเช้าไปเช็คในส่วนของค่าเงิน อันนี้น่าจับตาจริง เงินเยนของญี่ปุ่นตอนนี้ที่เมื่อเช้าผมเห็นประมาณ161เวลาที่ขึ้นมาระดับ160ญี่ปุ่นมักแทรกแซงนะผมเรียนพี่ก่อนแทรกแซงแทบทุกครั้ง ถ้าแทรกแซงจะเกิดอะไรขึ้นถ้าแทรกแซงปุ๊บ ส่วนใหญ่มักส่งผลลบต่อทองครับ ส่วนใหญ่เลยนะครับแต่นี่ยังไม่แทรกแซงสักทีนะครับจะปล่อยให้เข้าสู่กลไกตลาดหรือยังไงอันนี้ตอบไม่ได้ แต่จากการจดบันทึกที่ผมจดไว้เวลาที่คู่สกุลเงินและมีผลกระทบต่อทองเนี่ย เงินเยนเนี่ยถ้าขึ้นมาระดับ160บวกเนี่ย ต้องระมัดระวังไว้แล้วนะครับ เมื่อวาน ตลาดก็เหวี่ยงแคบๆนะปรับไปตั้ง8รอบเลยนะเมื่อวาน เปิดมา 40,900 นี่มันเป็นต้าน วิ่งอยู่900 850 900 850มีพักลงมาตอนบ่ายโมงกว่า ที่ 40,750 พูดได้ง่ายคือเปิด900ปิด850นะครับ สมาคมค้าทองประกาศ ตอนครั้งสุดท้ายตอน 4:45 40,850 แล้วรับซื้อคือ 40,750 Gold Spot เมื่อวานเคลื่อนที่ 2,362 อย่างสูง แล้วก็ถอยเลยครับ59 60 59 55 54 จะอยู่ ในกรอบที่เขาไม่หลุด2,350 เขาไม่หลุดพูดง่ายๆ เช้าเนี้ย ยังไงต่อเลยเนี่ย มันอยู่ใกล้เคียงกันเนี่ย 56 ถึง 59 นะครับ ส่วนค่าเงินบาทก็อยู่ประมาณนี้เหมือนกัน 36.60 กว่า เป็นมุมมองความเห็นส่วนตัวผมนะครับผมว่าน่าจะเปิดราคาเนี่ย ไม่น่าจะต่ำกว่านี้แล้วก็ไม่น่าจะสูงกว่านี้เท่าไหร่ เพราะค่าเงินบาทก็ไม่ได้เปลี่ยนด้วยนะครับ ไปดูกัน อันนี้เป็นค่าเงินบาทนี่ 36.59 ก็มีแนวรับ 36.56 แบบนี้ครับ ถ้าเขาไม่หลุด ถ้าไม่หลุดโอกาสปรับตัวขึ้นถือว่ายังมี แต่ถ้าหลุดจากโซนนี้จะมีแนวรับ 36.31 พูดง่ายๆสำหรับค่าเงินบาทตราบใดไม่หลุด 36 บาท แนวโน้มบาทอ่อนยังถือว่าสูงครับ โดยมีแนวต้าน 36.88 เนี่ย เขาเคลื่อนที่พี่ๆฟังทุกๆวัน อาจจะเบื่อแต่มันเป็นแบบนี้จริงๆเนี่ยพี่ดูนะ ชนแล้วก็ไม่ผ่าน ทิ้ง ชนไม่ผ่านทิ้ง ตีเส้น trend line เช็ค ถ้าผ่าน มันจะต้องผ่านแบบมี volume เลยมันจะปึ้งขึ้นไปเลย ถ้าผ่านนะครับ นี่ก็หลุดหรือเปล่า ถ้าหลุดก็เนี่ยแนวรับ เคลื่อนที่เป็น symmetrical triangle หรือสามเหลี่ยมเลือกทางอยู่นะครับ เป็นมุมมองความเห็นผม ผมก็มองว่าค่าเงินบาทยังถือว่าเอื้อต่อทองคำแท่งอยู่ พูดทองคำแท่งนิดนึงละกัน เราจะเห็นเลยว่าถ้าราคาจะปรับตัวเบรกขึ้นไม่ได้ ราคาทองคำแท่ง 965 จะมีแนวต้านโซน 48,800 900 จะอยู่ประมาณเนี้ย ถ้ารักษาช่วงขึ้นไม่ได้ ให้ระวังการถอยกลับด้วย ถอยกลับจากโซน 8 900 ก็จะอยู่ประมาณสัก 500 600 ประมาณนี้ ถ้าหลุดจากโซนนี้ลงไปส่วนใหญ่มักจะไป test บริเวณประมาณแนวรับหลักๆ แข็งๆเลยคือ 40,200 บวกลบอยู่ประมาณเนี้ยครับ เจอเมื่อไหร่เด้งทุกครั้ง 800 900 ผมพูดเหมือนแบบผมจะเชียร์ลงไม่ใช่แบบนั้น มันต้อง conservative นิดนึงนะครับ แล้วถ้าเกิดมันยืนได้ละน้องเนี่ย เกิด spot มันขึ้นหรือบาทมันเบรกขึ้นนะอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าราคาทองคำแท่ง 965 สูงกว่า 40,900 โอกาสที่เราจะไปเจอ 41,050 บาท แล้วก็ 41,200 จะสูงมาก มีเท่านี้ เป็นโซนต้านจริงหรือเปล่าไปดูแล้วกัน อันนี้เป็น XAU ใน time frame 15 นาที ตอนนี้มันยังไม่ 45 ก็แสดงว่า 3 แท่งนี้ นี่ 7 โมง 1 2 3 4 อันนี้ 6 โมง 1 2 3 4 ช่วงตี 5เอาเปิดมาถอยแล้วเด้งเลยนี่ ใช่ไหมใช่ ตอนนี้อยู่ 2,358 ครับ ขึ้นมาโซนเนี้ยเมื่อวานอันนี้เป็นการเคลื่อนที่ของเมื่อวานเลยนะครับ คือตลาดไม่ได้เกิดจุดต่ำใหม่ ไม่ได้เกิดความสูงใหม่ อันนี้เรียกว่าตลาด sideway ครับ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าตลาดมันจะเลือกไปทางไหน ถ้าดูใน time frame ระยะสั้นเขาไม่ได้บอกเลยนะครับเนี่ยไม่ได้บอกเลยจุดต่ำมันยก ความสูงไม่ได้เกิน แล้วถ้าเกินล่ะถ้าเกินก็ไปดูกัน นี่มัน ผมว่าตลาดน่าจะเลี้ยงรอช่วงประกาศตัวเลข แต่ตอบไม่ได้เหมือนวันพุธว่าอ้าวแล้วทำไมวันพุธมันมีตัวเลขการจ้างงานเหมือนกัน แล้วมันเหวี่ยงกันตั้งแต่บ่ายเลยน้องกอบอันนี้ไม่รู้นะ เพราะว่าเวลาตัวเลขออกมันเหวี่ยงแคบมากครับ คือเหมือนมีคนรู้ก่อน แล้วเล่นก่อนเลย เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับ มันไม่มีเหตุผลนะ อยู่ๆมันจะไปวิ่งอะไรก่อนนะตัวเลขสำคัญมากับนิ่งเนี่ยมันก็ไม่น่าใช่นะ พอตัวเลขแบบไม่ค่อยส่งผลเท่าไหร่ประกาศดันวิ่งซะแรงเลยวันพุธนะครับอ่ะคราวนี้มาดูกัน ตอนนี้อยู่ 2,358 ประเด็นคืออันนี้แท่งละ 1 ชั่วโมง มันเคลื่อนที่แคบมากครับ เนี่ย7 โมง 6 โมงตี 5ตี 5เปิดมาก็ถอยนิดหน่อย แล้วก็เด้งกลับขึ้นมา เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับ เล่าดีกว่า โอ้ยพูดมันไม่มีข่าวนะ วันนี้พูดน้อย ในชุดนี้ทำการปรับตัวลงเป็นซิกแซก1ชุด ขึ้นเป็นซิกแซกอีก 1 ชุด ประกบกันเป็น invert Head and shoulder pattern หรือ pattern ปรับตัวขึ้น ถ้าเป็นมุมมองผมผมมองว่าโซนตั้งแต่ 60 บวกขึ้นมาเนี่ย ผมมองเป็นโซนต้าน โซนต้านเลย โซนต้านในความหมายของผมหมายความว่า ถ้าขึ้นมาโซน 2,360 นะครับ ถึง 2,368 worst case ผ่านไม่ได้ ไปไม่ได้ เท่ากับว่าเป็นการจบด้วย pattern ถ้าจบด้วย pattern ก็ให้ระวังการปรับตัวลง พูดให้เข้าใจง่าย ถ้าราคาวิ่งขึ้นมาในกรอบนี้ จะไปแล้วไปไม่ได้ คือจะไม่ผ่าน เนี่ยผมตีกรอบสี่เหลี่ยมไว้พี่เลย โซนนี้จะเป็นโซนต้าน จะเหมาะกับคนที่อยากจะหาจังหวะ sell อ่ะ ไม่ใช่ไปหาข้างล่างนะ เพราะถ้าเกิดไม่หลุดดีขึ้นมานี่ ความมั่นใจมันจะหายนะครับ ถ้าโซนบนเนี้ยชอบ sell ก็ลองรับความเสี่ยงดู แต่ถ้าเกิน 2,300 อย่างก็ยกตัวอย่าง 69 70 อะไรเงี้ย มอบตัวคัดทิ้งได้เลยครับ เพราะโอกาสที่เขายืนสูงกว่า 2,368 แล้วมันจะไปต่อมันจะสูง แล้วไม่คิดว่ามันจะอะไรนะ แบบ worst case แบบจะไปเลยอ่ะ มีอีกอย่างหนึ่งต้องไม่หลุด 2,352 ครับ เมื่อวานอ่ะผมคุยงานอยู่มันหลุดฟื้บอูคาตาเลยทำอะไรไม่ได้นะครับ ผู้ใหญ่เยอะ หล่นฟึบเอาเด้งเลย เพราะถ้าเกิดว่าหลุดแล้วมันเมื่อวานมันมี volume ด้วยแต่ว่าพี่จะเห็นเลยว่าเขามีแต่ไส้เทียนมันลงไม่ได้ เขาก็ดึงกลับเลยฉะนั้นแนวรับ 2,352 เป็นความเห็นผมนะครับ ผมว่ารับนี่แข็ง ถ้าไม่หลุด ผมให้น้ำหนักขึ้นต่อเลยผมให้น้ำหนักเบรกด้วยซ้ำถ้าไม่หลุดอ่ะ เนี่ยโอกาสเบรก 2,368 มีด้วยซ้ำ นั่นคือต้องไม่หลุด แล้วถ้าหลุดอ่ะ ถ้าหลุดอ่ะเนี่ยในเมื่อแบบเขาก็ขึ้น breakout ชุดนี้ขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับเนี่ยโซน 2,340 เนี่ย 3940 เนี่ยเบรกฟึบ ก็ขึ้นพร้อม volume แท่งก็จะใหญ่ๆหน่อย ขึ้นมาโซนต้าน โอกาสปรับตัวลงจะน้อยถ้าไม่หลุด 2,352 แต่ถ้าหลุดจะมีแนวรับ ทันทีเลย ก็เท่ากับว่าถ้าหลุดนะครับก็มันเป็นว่าด้วยการจบ pattern แล้วก็เคลื่อง ลงมาปรับฐานบริเวณ 2,340 สามารถลงได้ถึงจุดเริ่มที่เขา เริ่มก่อร่างสร้างตัวขึ้นมา 2,322 สามารถ หล่นลงมาได้นะครับพูดง่ายๆภาษาบ้านๆให้เข้าใจง่ายเลยคือถ้าจะขึ้นต้องไม่หลุดไอเนี่ย 2,352 แต่ถ้าหลุดขอให้พี่รู้เลยว่าโอกาสที่เขาจะปรับตัวลง มาโซนนี้และโซนนี้ไม่ยากตัดทิ้งไม่ได้ เพราะมันเป็นการลงที่จบด้วย pattern ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงมันจะต้อง แรงครับ ฉะนั้นถ้าจะขึ้น ถึงเรียนว่าต้องไม่หลุด ง่ายแค่นั้นนะแต่ถ้าเป็นความเห็นผมนะครับ เป็นมุมมองความเห็นผมส่วนตัวนะ ผมว่าขึ้นนะ จุดเนี้ย มันต้องดูกลางคืนเนี่ยนี่เช้าเกิน แต่การขึ้นชุดนี้มีเงื่อนไขเดียวเลยที่จะทำลายความมั่นใจทั้งหมดคือถ้าเขาหลุด 2,352 พี่เอ้ย อย่ายื้อนะบอกก่อน แรงนะเพราะมันเป็นการจบด้วย pattern ชุดนี้ลงกระจอกกระจอกต้อง 2,340 ต้องมีนะ เพราะถ้าหลุดไอ้นี่นี่ก็ได้นะบอกก่อนไม่ใช่เป็นไปไม่ได้นะฉะนั้น 2,352 ที่ผมพูดย้ำๆบ่อยๆเนี่ยถ้าจะขึ้นต่อหลุดไม่ได้เลยครับ จบแล้วมีแค่นี้นะ เดี๋ยวเจอกันช่วงบ่ายวันนี้อยู่บ้าน นะครับ ไม่มีนัดเนี่ยได้เจอกันเลย ขอขอบคุณพี่ๆห้อง VIP ทุกๆท่านนะครับขอขอบพระคุณพี่ๆสมาชิกทุกท่านด้วย เมื่อคืนตลาดมันแคบมาก ได้อยู่กระจึงกระจ้อยก็ต้องเลิกแล้วมันแคบเกินที่จะมานั่งเฝ้า ไม่งั้นไม่ได้นอนหรอกพี่ พี่ดูเมื่อคืนจากเท่าไหร่จาก60ได้มั้ง60มาได้แค่57 55ประมาณเนี้ยถ้าใครเทรดเมื่อคืนก็เป็น scalping เหมาะกับคนที่ชอบเทรดสั้นเวลาที่ตลาดมันไม่มีข่าวไม่มีอะไรมันจะเหวี่ยง ในกรอบ 5 เหรียญ 6 เหรียญ คนที่เทรดสั้นจัดๆมีนะ พี่ๆอาจจะยังไม่ได้คุยนะ แต่ผมได้คุยนะกับคนเหล่านี้เขาชอบเลยนะครับ เขาบอกว่ามันเสี่ยงน้อย หล่นลงมา test โซนล่างก็ซื้อ ขึ้นมาถึงเป้าเขาก็ขายออก แล้วเขาก็ sell กันใหม่ มีคนกลุ่มนี้จริงๆนะครับ จบแล้วสำหรับเช้านี้ น้องอวยพรให้โชคดีเป็นของพี่อยู่ข้างพี่เลยดีกว่า ทุกคนคืนนี้โชคดีนะครับ ขอบคุณครับ